คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะนางมีรุ่นพิเศษนะคะ ในส่วนของพี่ Pajero Sport Elite Edition นะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ ชุดนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะลูกค้าในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดแล้วก็แรงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของแคมเปญที่เป็นอุปกรณ์ชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาค่ะ ค่ะมาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ รุ่นพี่ Pajero Elite Edition นะคะ จะเป็นกระจังด้านหน้าสีดำนะคะ พร้อมมีตัวอักษร Pajero Sport นะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ในส่วนของชุดตกแต่งนะคะ ที่แถมให้กับคุณลูกค้าเพิ่มนะคะ ตัวครอบด้านหน้านะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ แล้วก็ตัวครอบในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนชุดแต่งนะคะจะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าจะเป็นของ Sport Rider นะคะ ที่จริงเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ หรือในส่วนชุดแต่งลายแบบไหนก็จัดให้คุณลูกค้าเช่นกันนะคะ ชุดนี้นะคะก็มีเพิ่มนะคะ ให้ในส่วนของซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าแผงตกแต่งด้านข้างนะคะทำให้รถของเรานะคะ ดูสวยแล้วก็ดูมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ แถมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดสีดำเงานะคะกันสาดนางก็แถมให้นะคะ โอ้แถมหนักจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เป็นชุดตกแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของท่อเหลี่ยมคู่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาท่อเหลี่ยมคู่ท่อเหลี่ยมกลมนะคะ หรือเป็นแบบใบไม้นะคะ หรือเป็นแบบลายอื่นๆนะคะ นางก็มีให้เลือกหลากหลายให้กับความต้องการของคุณลูกค้าด้วยนะคะ พิเศษนะคะในส่วนของ ไฟด้านหลังนะคะ มีตัวอักษรด้านหลังนะคะ เป็น Pajero Sport ด้วยนะคะ ตกแต่งมาพร้อมให้เลยค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็เพิ่มในส่วนตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ของไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ดูสวยดุดันแล้วก็จัดจ้านมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของชุดตกแต่งนะคะ รุ่นที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ จะเป็นรุ่นที่ Pajero Elite Edition นะคะ ตัวท็อปด้วยนะคะ สีแดงนะคะจะมาเฉพาะรุ่น Elite นะคะ ปกตินะคะจะมีแค่สีขาวหลังคาดำนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แต่ถ้าเป็น Elite Edition นะคะ พิเศษในส่วนของปี MY 2023 นะคะ ก็จะมีสีแดงหลังคาดำให้ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ตกแต่งพร้อม เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ สวยขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าต้องที่จับจองที่มิตซูอุบลของเราแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนางพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถพร้อมแจ้งแคมเปญให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะมาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED นะคะ พร้อมไฟสว่างกลางวันแบบ LED ให้ด้วยค่ะ ระบบไฟจะเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติให้นะคะ มีไฟตัดหมอกหน้าเป็น LED นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ให้ค่ะ ประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบแฮนด์ฟรีค่ะ เปิดปิดง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เราสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทริปไหนนะคะ เที่ยวที่ไหนนะคะ หรือกิจกรรมไหนก็ไม่พลาดแน่นอนเลยนะคะ สามารถปรับได้หลากหลายการใช้งานของคุณลูกค้าค่ะ ใช้งานก็ง่ายๆค่ะคุณลูกค้ารถก็กว้างๆค่ะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ภายในนะคะออกแบบมาหรูหรามากเลยค่ะ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ เบาะนี้นะคะจะทำให้คลายความร้อนได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ การันตีมาเลยค่ะ แล้วก็นุ่มสบายเหมาะสำหรับการเดินทางแล้วก็การขับขี่นะคะ เบาะสามารถปรับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ง่ายค่ะสะดวกนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังไม่ต้องกลัวว่าจะน้อยหน้าไปนะคะ เรามีแอร์แยกให้เลยนะคะ แถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 นะคะ ผู้โดยสารไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ปรับระดับได้ตามความต้องการนะคะ พร้อมนะคะในส่วนของความเพลิดเพลินค่ะ ตัวจอค่ะ คุณลูกค้าจอ wide screen 12.1 นิ้วนะคะ เราก็มีให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อความเพลิดเพลินตลอดทริปการเดินทางค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวปลั๊กนะคะ เราก็มีปลั๊กให้เผื่อคุณลูกค้าอยากใช้งานดื่มกาแฟนะคะ หรือจะเสียบชาร์จแบตเตอรี่ก็มีให้นะคะ ตัวนี้ก็ 2 ช่องไปเลยนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกความเร็ว ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางผิดปกติ ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะคะ พร้อมกล้อง 4 ตัวรอบคันเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะคะ
ค่ะมาอยู่ในช่วงท้ายคลิปกับนางนะคะ พิเศษนะคะในส่วนของรุ่นพี่ Pajero Elite Edition นะคะ ดอกเบี้ยนางให้ถูกมากเลยนะคะ ถูกจริงๆนะคะที่ 0.99% นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะ นางก็แถมให้เช่นกันนะคะ รับรองนะคะ คุณลูกค้าที่จับจองที่มิตซูอุบลออโตโมบิลของเราไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ inbox ทักทายกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0971979915 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลด้วยค่ะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถสวยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย